ถ้าของกินแล้วไว้ใจผมได้เลยในช่วงตลอนกินครับวันนี้จะพาไปทานอาหารทะเลกับที่ร้านร้านนี้รับรองเลยว่าอร่อยถูกใจอย่างแน่นอนเอาล่ะผมว่าอย่ารอช้ากันเลยไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอนกิน ปีนี้เนี่ยผมเองก็พาคุณผู้ชมตลอนกินไปหลายที่หลายทางแต่ละร้านเนี่ยผมยืนยันการันตี confirm แบบนี้ว่าทำไมอร่อยจริงไม่เด็ดจริงเราไม่ไปหรอกนะการันตีเลยว่าอร่อยแน่นอนและทุกการเดินทางของผมไปได้สนุกรวดเร็วดังใจได้ก็เพราะว่ารถคู่ใจของผมคันนี้ คุณผู้ชมครับทุกการเดินทางของผมขับสนุกไม่มีเบื่อเพราะรถคู่ใจคันนี้ All New Isuzu D-Max Highlander เขามีเกียร์อัตโนมัติหก สปีดมาพร้อมกับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต Revtronic ขับขี่ได้แบบเร้าใจเปลี่ยนได้แม่นยำเหมือนเกียร์ธรรมดารวดเร็วทันใจขับมันสุดๆไปเลยล่ะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้าน สามสิบสาม Sea food ร้านอาหารทะเลที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะคุณอาม
สวัสดีคร
ค่ะ
ั บ ปาร์ตี้ผู้จัดการร้านที่เรานัดเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณอาม
มาต้อนรับเราถึงที่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะคุณปาร์ตี้นะผมหิวมาก
หิวมากเลยใช่ไหมคะ
เตรียมอะไรไว้บ้างครับ
ค่ะเป็น signature ทางร้านเลยนะคะช่วงรออาหารนะคะเดี๋ยวเชิญคุณอามนะคะเดินเล่นชมวิวรอบๆร้านก่อนมีเจ็ตสกีให้เล่นด้วยนะคะ
โอ้ เฮ้ยอยากขี่อยากเล่นเจ็ตสกีแง้นแง้นแง้นกลางทะเลมานานแล้ว <laughs> ชมครับก่อนอื่นเลยนะพี่ปาร์ตี้ผมต้องบอกกันเลยว่าบรรยากาศร้านของพี่เนี่ยสวยสุดๆเลยครับผมเดิน
ค่ะ
วนรอบหนึ่งแล้วแหมบรรยากาศดีจริงๆพูดถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อยนะครับ
ร้านเราก็คือเปิดมาทั้งหมดเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเรามาเลือกที่ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งติดกับทะเลนะคะ
อืม
หาดเราเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนใครของ
ยังไงครับ
ของเราคือใช้แมคโครทำใหม่เด็กสามารถลงไปเล่นได้นะคะไม่จมแน่นอนทรายไม่ยุบแน่นอนค่ะ
อ่า อ๋อ แน่นๆเลยนะ
แน่นๆเลยค่ะ
เห็นบอกว่าวิวเนี่ยมองไปเห็นเห็นเห็นเกาะอะไรนะตรงนั้นน่ะ
เกาะสีชังค่ะ
เกาะสีชังคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นวิวที่สวยจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าใครต่อใครที่มาที่นี่แน่นอนฮะทานอาหารเสร็จหรือว่ารออาหารก็เดินเล่นชมวิวอย่างที่ผมทำก็ได้นะครับ เอาละอาหารก็มาแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้คุณปาร์ตี้เล่าถึงอาหารหน่อยนี่นี่นี่จุดเด่นแล้วก็เป็นอาหารหลักๆของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น signature ของทางร้านเราเลยนะคะห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
กุ้งซอสมะขามค่ะเราใช้กุ้งแชบ๊วยนะคะทอดกรอบ
อืม
ค่ะแล้วก็ทำน้ำมะขามสามรสนะคะ
อืม
เคี่ยวให้งวด
อืม
นะคะเหนียวเหนียวแล้วเราก็มาราดบนตัวกุ้งค่ะ
เมนูสุดท้ายครับ
ยำ Sound of the Sea ค่ะ
ยำ Sound of the Sea
Sound of the Sea ค่ะ
เสียงของทะเลเสียงของคลื่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้วคุณปาร์ตี้ไม่ไหวแล้วครับต้องกินแล้วล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมนูแรกเขาบอกให้ทานเลยนี่ครับ กุ้งทอด ซอสมะขาม นี่ครับโอ้โห อืม อืม กุ้งทอดซอสมะขามรสชาติดีมากๆเลยครับตัวกุ้งน่ะมันสดจริงๆเนื้อนี่มันหนึบๆเลยนะแต่ว่าตัวเปลือกมันผมบอกอย่างนี้กรอบเคี้ยวได้เลย แล้วนี่ โอ้โหจะเปิดออกมาแล้วนะ พามโอ้โหห่อหมกมาแบบล้นๆมีเนื้อมะพร้าวอยู่ในนั้น อือกลิ่นเครื่องแกงของห่อหมกเนี่ยหอมรันจวนมากๆเลยนะแล้วที่สำคัญครับมันได้ความหอมหวานของมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวอ่อนแทรกอยู่ในนั้นอะ Ladies and gentlemen, this is Sound of the Sea <laughs> คือยำรวมที่แบบไม่ธรรมดาโอ้โห อืม อืมจานนี้สดมากๆปลาหมึกนี่มันเด้งเด้งเด้งอยู่ในปากเลยแล้วทีเด็ดไปกว่านั้นก็คือน้ำยำที่เขาทำมามันสูตรเด็ดจริงๆนะรสชาติครบกลมกล่อมสาแก่ใจ Sound of the Sea ดีจริงๆเลยครับ สำหรับใครที่อยากจะมาตลอนกินลิ้มรสความอร่อยที่ร้าน สามสิบสาม Sea food สามารถมากันได้ง่ายๆตามนี้เลยเพียงเท่านี้ก็ถึงร้าน สามสิบสาม Sea food แล้วล่ะครับ โอ้โหจัดแน่นจริงๆกินอิ่มก่อนอุ่นเรื่องหุ่นช่างมันเรามีปาร์ตี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อิ่มก่อนกินเต็มที่ก่อนแล้วค่อยลดทีหลังเพราะฉะนั้นนะครับตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วถูกอกถูกใจก็มอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ให้กับคุณปาร์ตี้เลยนะครับตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้าน สามสิบสามซีฟู้ด
สามสิบสามซีฟู้ด
อร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก
ยำ Sound of the Sea คือดีมากจริงๆอร่อยครับ
อ่าถ้ามีเวลาก็แวะเวียนไปลองทานกันดูได้นะคะถือว่าแบบเป็นไอเดียของอาหารที่น่าทานมากเลยเนาะ
ใช่บรรยากาศก็ดีอาหารก็น่าอร่อยแล้วก็มีกิจกรรมกลางทะเลให้เล่นด้วย
แต่คนเมื่อกี้เขา